ท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนวันจันทร์ที่ผมเดินทางไปขึ้นศาลที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผมโชคดีมากได้มีโอกาสเจอพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งท่านและครอบครัวท่านและทีมงานท่านขึ้นเครื่องบินเป็นคนเป็นชุดสุดท้ายเพราะว่าท่านต้องนั่งรถเข็นท่านเดินต้องมีคนประคองเพราะท่านเก้าสิบกว่าละอายุท่านยืนมากความผูกพันของผมกับพลเอกชวลิตนั้นลึกซึ้งมากท่านผู้ชมครับผมมองพลเอกชวลิตในหลายๆมิติมีทั้งมิติที่ผมไม่เห็นด้วยและมิติที่ผมว่าพี่จิ๋วเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนน่ารักมีหลายมิติที่ผมดูแล้วผมได้พี่จิ๋วนี่เป็นคนโชคร้ายอย่างทำคุณูปการให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างมากมายมหาศาลแต่ไม่เคยโฆษณาให้คนรู้ว่าเป็นฝีมือของตัวเองทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นสงครามนะฮะการข่มขู่ของประเทศเวียดนามที่จะมายึดประเทศไทยหลังจากที่เขมรแตกแล้วก็เวียดนามเข้ามายึดแล้วส่งกองทัพรถถังประมาณสี่กองพันเข้ามาชิดชายแดนหลังจากนั้นก็เกิดสงครามสั่งสอนของจีนที่สั่งสอนเวียดนามที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เวียดนามต้องขนอาวุธทั้งหมดเนี่ยออกจากชายแดนแล้วไปยันกองทัพจีนที่ทางเหนือของกรุงฮานอยทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับเป็นฝีมือของพี่จิ๋วพี่จิ๋วเป็นคนที่ถ้าในแวดวงการเมืองและผมคิดว่าลูกเล่นพี่จิ๋วเนี่ยถ้าพี่จิ๋วอยู่อันดับสองไม่มีกล้าขึ้นอันดับหนึ่งคือผมรู้จักท่านดีผมรู้จักที่ปรึกษาท่านไม่ว่าจะเป็นคุณไพศาลพืชมงคลพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ไม่ถูกกันนะฮะเพราะว่าคุณสอนชัยมนตรีวัฒน์ก็ค่อนข้างเนี่ยไม่อยากให้พี่จิ๋วมาฟังคุณไพศาลมากนักเพราะตัวเองคนใกล้ชิดพี่จิ๋วเอาละไม่เป็นไรฮะแต่วิธี handle งานของพี่จิ๋วเนี่ยท่านผู้ชมฟังท่านผู้ชมหัวเราะตอนพี่จิ๋วเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะเล่าตำนานให้ฟังพี่จิ๋วเนี่ยกำลังจัดครม.คนแรกที่วิ่งไปหาพี่จิ๋วตอนที่พี่จิ๋วเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือคุณวีรการมุสิกพงศ์จะไปขอนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพี่จิ๋วคือพี่จิ๋วเฮ้ยละเอาเลยเอาไปเดี๋ยวพี่ให้วีระก็เดินออกจากห้องยิ้มเรียกเชิญพรรคพวกมาเลี้ยงทันทีเลยว่าเฮ้ยพี่จิ๋วให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาให้อัวทุกคนก็เฮกันดีใจคมนาคมมันใหญ่อะท่านผู้ชมสมัยก่อนเนี่ยมันมันคุมทุกอย่างถนนหนทางรถเรืออากาศที่สำคัญตอนนั้นเนี่ยกระทรวง ไอ ซี ที ยังไม่มีกระทรวง ดี อี ยังไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยองค์การโทรศัพท์ ที โอ ที หรือว่าการสื่อสารประเทศไทย แคท ขึ้นอยู่กับกระทรวงคมนาคมแหล่งขุมเงินขุมทองทั้งนั้นแต่เผอิญเผอิญตำแหน่งนี้เนี่ยพี่จิ๋วเนี่ยคิดว่ามันจะต้องผูกพันกับตำแหน่งอื่นเพราะว่าคุณวันนอมวันโมโมฮัมหมัดนอมทาตอนนั้นอยากจะนั่งกระทรวงศึกษาพี่จิ๋วก็ตามสไตล์พี่จิ๋วก็ให้ตำแหน่งนี้ให้คุณวันนอเพลินเพลินท่านพี่จิ๋วก็มีคนสนิทคนหนึ่งที่ผูกพันกันโดยผ่านทางลูกสาวของเขาก็คือคุณสุขวิทย์รังสิตพลซึ่งพี่จิ๋วเกรงใจมากก็บอกว่าตัวคุณสุขวิทย์อยากจะนั่งกระทรวงศึกษาบ้างแล้วคุณสุขวิทย์เองก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเอาความทันสมัยมาให้คนนักเรียนนักศึกษาไทยโดยการ มีงบประมาณสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ตอนนั้นพี่จิ๋วทำยังไงอ่ะไม่ให้ก็ไม่ได้แล้ววันนอก็ไปแล้วกระทรวงศึกษาจะทำยังไงดีในสุดพี่จิ๋วก็เลยมีออกไอเดียบรรเจิดมาก็มีทีมงานไว้คิดพี่จิ๋วก็พูดอธิบายฟังทีมงานก็เลยจัดคนเดินขบวนประท้วงท่านรัฐมนตรีวันนอที่กระทรวงศึกษาบอกว่าเป็นมุสลิมจะมาว่าการศึกษาได้ไงประเทศไทยประเทศพุทธไปเอออาโวยวายมีขบวนไม่ไม่เยอะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าสร้างให้เกิดกระแสขึ้นมาท่านวันนอท่านก็เลยเป็นคนที่มันท่านขี้เกียจที่จะไปเจอท่านเห็นมีคนมาประท้วงแล้วแล้วท่านก็เป็นมุสลิมแต่ลึกๆท่านก็อยากจะเป็นมุสลิมคนแรกเลยที่นั่งกระทรวงศึกษาแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ท่านเรายอมที่จะลุกไปนั่นคือที่มาว่าคุณสุวิทย์รังสิตพลถึงมามีสิทธิ์มานั่งอยู่ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาแทนเอ้าแล้วจะวันนอไว้ที่ไหนล่ะจะยากอะไรล่ะก็เพิ่งให้ตำแหน่งคุณวีระการไปไงก็ให้วันนอมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณวีระก็เลยจบจบเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยการไปเป็นประธานบอร์ดรถไฟเรื่องนี้คุณวีระก็แค้นแค้นพูดลับหลังมาเยอะแยะไปหมดเลยผมก็ขำขำผมเจอพี่จิ๋วที่สนามบินเนี่ยก็ถอดหน้ากากออกผมจำแววตาพี่จิ๋วได้มองผมผมก็มองพี่จิ๋วด้วยความอบอุ่นใจรักเลยนะเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วก็เป็นจอมยุทธเลยในเรื่องแวดวงทางการเมืองผมเคยพี่จิ๋วชอบแวะมาที่บ้านพระอาทิตย์นะฮะมาเองเลยมีทสตามมาแต่ก็ทสก็ปล่อยพี่จิ๋วนั่งคุยผมในห้องรับแขกห้องพระนั่นแหละผมบอกพี่จิ๋วครับพี่จิ๋วนี่ทำอะไรหลงลืมเยอะเยอะมากเลยทำยังไงดีท่านก็บอกว่าท่านเรียกผมว่านาทีนาทีลองแนะนำวิธีแก้สิผมบอกพี่จิ๋วลองตื่นเช้ามาพี่จิ๋วก่อนที่ออกจากบ้านพี่จิ๋วยืนอยู่ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วพี่จิ๋วท่องเลยผมชื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธท่านก็หัวเราะกันหัวเราะลั่นเลยทีนี้ผมเป็นคนเดียวเพราะผมไม่มีผลประโยชน์นะผมไม่ได้มีตำแหน่งแล้วผมไม่ต้องการอะไรผมเหมือนลูกหลานท่านอะแล้วแต่ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ท่านตรงๆนะผมก็บอกท่านบอกว่าพี่จิ๋วรู้ว่าขออนุญาตพูดอย่างได้ไหมอย่าโกรธผมนะพูดตรงไปตรงมาเลยเฮ้ยนาทีพูดเลยสำหรับพี่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะพี่จิ๋วพี่จิ๋วรู้ไหมพี่ลักษณะพี่จิ๋วเนี่ยความเจ้าเล่ห์ของพี่ความเชี่ยวชาญของพี่เนี่ยทุกอย่างที่พี่ทำเนี่ยแถวบ้านผมเขาเรียกคนอย่างพี่จิ๋วว่าไงเฮ้ยเขาเรียกไงวะนาทีพี่จิ๋วครับขอโทษนะครับเขาเรียกคนประเภทนี้แถวบ้านผมเขาเรียกว่าสุวรรณมาลีคชสารสมสู่แกก็นั่งนั่งแกผมไม่ผมไม่ได้พูดกับท่านท่านแบบนี้นะฮะแต่ผมพูดตรงตรงภาษาเลยแต่เนื่องจากออกรายการผมเลยต้องเอามาดัดแปลงนิดหนึ่งสุวรรณมาลีคชสารสมสู่แกก็หัวเราะลั่นกึกกักกึกกักหัวเราะหมดพี่จิ๋วเนี่ยจะสนิทกับอดีตหนังสือพิมพ์นักคอมมิวนิสต์คนหนึ่งชื่อพเด็จภูริปฏิภาณพญาไม้คุณพเด็จนี่แกก็เป็นคนที่มีความกว้างขวางในวงการรู้จักทหารทุกคนแกจะไปงนนี้โน่นนี่นั่นเพราะว่าพ่อแกเป็นนายพลเก่าก็เลยมีทหารลูกน้องพี่จิ๋วหลายคนหมั่นไส้คุณประเด็จเป็นทหารพรานในทำนองว่าไม่ไว้หน้าไว้ใจไม่ไว้หน้าลูกพี่กูก็เลยปรากฏพี่จิ๋วเรียกคุณประเด็จเนี่ยไปเจอที่ค่ายทหารพรานแห่งหนึ่งเด็กก็ขับรถไปถึงก็องจากรถไปก็ตามสไตล์ของคุณประเด็จโวยวายเรียกคนโน้นเรียกคนนี้ปรากฏว่าเรียกยังไม่ทันจบเลยโดนส้นตีนโดนกำปั้นประเคนจนหมอบลงไปเลย แล้วรู้ไหมฮะเกิดอะไรขึ้นนะผู้ชมพี่จิ๋วเดินลงมาจากข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทำอะไรเด็ดมันพวกกันพวกกันให้ประคองมันขึ้นมาประคองขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเรื่องก็จบลงไปแต่ผมให้ตายนะผู้ชมผมเชื่อว่าพี่จิ๋ววางแผนเป็นการสั่งสอนคนที่ชอบชอบลืมตัวแล้วก็หลงตัวเองนี่คือพี่จิ๋วท่านผู้ชมรู้ไหมว่าบทบาทพี่จิ๋วเนี่ยหลายบทบาทที่ไม่มีใครรู้เลยผมย้อนประวัติศาสตร์ไปนิดหนึ่งอเมริกาแพ้สงครามในเวียดนามปล่อยให้ประเทศไทยรบกับเวียดนามโดดเดี่ยวมากกองทัพเวียดนามเข้าไปยึดกัมพูชาเคลื่อนกำลังทหาร สามแสน พร้อมรถทัพห้า ห้ารถถังห้า ห้ากองพันมาประชิดชายแดนไทยสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ปีที่แล้วท่านผู้ชมสี่สิบสี่ปีที่แล้วพลเอกประยุทธ์อยู่ที่ไหนพลเอกอนุพงศ์อยู่ที่ไหนพลเอกประวิตรอยู่ที่ไหนตอนนั้นพี่จิ๋วเป็นพันเอกชวลิตและพร้อมกับพันเอกพัฒน์และพลโทพินเกษรเป็นทูตลับเดินทางไปเจรจากับเติ้งเสี่ยวผิงขอให้ร่วมทำสงครามกับเวียดนามเพื่อช่วยเหลือประเทศไทยแล้วทั้งสองก็ตกลงเชิญเติ้งเสี่ยวผิงมาประเทศไทยมาร่วมงานผนวดผนวดของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชรัชกาลที่สิบโดยเป็นแขกผู้นำต่างชาติเพียงคนเดียวของรัชกาลที่เก้าเอารูปให้ดูเลยท่านผู้ชมผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วจำได้ไหมพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดในเติ้งเสี่ยวผิงเดินทางมาร่วมงานบวชสมเด็จพระบรมเป็นแขกต่างประเทศคนเดียวที่รับเชิญเข้าร่วมงานบวชที่วัดพระแก้วและวัดบวรนิเวศเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกลับจากประเทศไทยแล้วเติ้งเสี่ยวผิงก็เดินทางไปอเมริกาและสั่งให้กองทัพจีนเริ่มเคลื่อนพล สองแสน คนรถถังห้าร้อยคันเครื่องบินจำนวนหนึ่งเข้ามาที่กวางสีชายแดนเวียดนามทำให้เวียดนามต้องถอนกำลังจากชายแดนไทยไปยันศึกจีนเวียดนามตอนนั้นต้องขอร้องให้สหภาพโซเวียตส่งเรือบรรทุกขนาดใหญ่มาช่วยลำเลียงรถถังไปชายแดนด้านเหนือเวียดนามปลายมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เติ้งเสี่ยวผิงกลับจากอเมริกาเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กองทัพจีนเริ่มเปิดสงครามสั่งสอนเวียดนามกินเวลาประมาณสี่สัปดาห์นี่คือเหตุผลนี่คือเหตุผลใหญ่ที่ทำให้เวียดนามต้องถอยออกไปและทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการปะทะกับเวียดนามซึ่งตอนนั้นถ้าปะทะแล้วเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้หรอกพี่จิ๋วรับหน้าที่ด้านความมั่นคงโดยตรงเพราะว่าท่านมีประสบการณ์ในการทำสงครามในลาวในกัมพูชาช่วงช่วงสงครามก่อนที่เวียดนามจะแตกเคยเป็นผู้เข้าร่วมรบทำสงครามเวียดนามมาหลายปีในการแก้ปัญหาความมั่นคงในประเทศซึ่งเกิดสงครามกลางเมืองระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยถึง สี่สิบเจ็ด จังหวัดท่านผู้ชมพี่จิ๋วต้องดึงพวกคอมมิวนิสต์มาเป็นพวกจนถูกกล่าวหาว่าท่านเป็นลูกจีนบ้างลูกยวนบ้างเป็นคอมมิวนิสต์บ้างแต่พี่จิ๋วไม่เคยแก้ตัวท่านผู้ชมคนที่แก้ตัวให้ก็คือพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพรพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลถึงกับเปิดแถลงข่าวว่าบิ๊กจิ๋วไม่ใช่ลูกเจ๊กลูกจีนคอมมิวนิสต์แต่เป็นคนของวังบูรพาเพราะเติบโตจากวังบูรพารวมทั้งเจ้าวาดพญายันซึ่งไม่ได้เกี่ยวทางโลกแล้วออกมาแถลงข่าวว่าพี่จิ๋วไม่ใช่คอมมิวนิสต์ไม่ใช่จีนหรือยวนแต่เป็นเชื้อสายของพระยายันผู้ก่อตั้งวัดเห็นหรือยังฮะว่าโดนโจมตีขนาดไหนในที่สุดเรื่องนี้ก็เลยเงียบไปพี่จิ๋วเนี่ยเขาเรียกพี่จิ๋วว่าจิ๋วหวานเจี๊ยบเพราะพี่จิ๋วชอบพูดอะไรแล้วก็ หวานไปหมดเลยนักข่าวเลยเรียกว่าจิ๋วหวานเจี๊ยบแต่จริงๆแล้วพี่จิ๋วเป็นนักยุทธศาสตร์และนักรบคนรอบตัวพี่จิ๋วมีสามประเภทหนึ่งพวกนักรบมหาโหดเช่นผู้บัญชาการทหารพรานพลเอกพันลบปิ่นมณีสองพลโทพิรัตน์สวามิภักดิ์หรือในชื่อวงการเรียกว่าเสมึกส่วนอีกสายหนึ่งคือสายสังคมเรียกว่าสาย แอล เอ ลอสแองเจลิสก็มีพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์เสนิทและคณะสายความมั่นคงก็มีพลเอกพัฒน์อัคนิบุตรพี่จอร์จพลเอกสุนทรคงสมพงศ์กลุ่มพวกนี้เรียกว่ากลุ่มชัยโยในสามกลุ่มคือกลุ่มมหาโหดฆ่าลูกเดียวกลุ่มสายสังคมและกลุ่มสายความมั่นคงในสามพวกนี้พวก แอล เอ กลุ่ม แอล เอ นะฮะซึ่ง แอล เอ ก็มีพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์พ่วงพ่อของนายสงกรานต์เตชะนรงค์เข้าไปด้วยด้วยเป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะพี่จิ๋วคือคนที่รับสนองจัดทำนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม ซึ่งป๋าเปรมรับมาจากรัชกาลที่เก้าประสานงานทำความเข้าใจนำคนไทยที่ขัดแย้งกลับมาพัฒนาชาติแต่พี่จิ๋วก็ไม่เคยพูดไม่เคยอ้างในหลวงถูกด่าแล้วแอนอกรับอยู่คนเดียวพี่จิ๋วอยู่เบื้องหลังท่านผู้ชมครับประสานงานเพื่อยุติสงครามสามฝ่ายที่ต่อเนื่องมาสามสิบปีระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์มาลายารัฐบาลมาเลเซียและรัฐบาลไทยทำสัญญาสงบศึกกันที่หาดใหญ่นะโดยชื่อพวกกลุ่มความมั่นคงกลุ่มชัยโยได้ประสานงานในการปฏิบัติตามสนธิสัญญาเป็นเวลาสิบห้าปีจึงครบถ้วนแล้วให้สัญชาติไทยกับชาวจีนที่อยู่ในมาลายาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พี่จิ๋วเป็นผู้ที่ประสานงานความขัดแย้งระหว่างลาวเขมรพม่านับถือผู้นำสามประเทศที่เป็นพี่น้องกันก่อตั้งธรรมเนียมแล้วสร้างธรรมเนียมท่านผู้ชมครับสั่งให้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าให้การรักษาครอบครัวของผู้นำทั้งสามประเทศโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนี่คือคุณูปการหลายประการที่คนไทยไม่มีใครรู้และจริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาไม่มีใครรู้เหมือนอย่างบางเหตุการณ์เนี่ยมีทหารคนหนึ่งชื่อพลตรีอมรรัตน์จินตกานนท์เสียชีวิตไปละจากอุบัติเหตุซึ่งจากการสืบเบื้องหลังนั่นคือการฆาตกรรมอำพรางคุณอมรรัตน์จินตกานนท์ท่านเป็นราชองครักษ์พิเศษของรัชกาลที่เก้าเป็นผู้ถวายงานดูแลสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ระยะหลังเนี่ยมีหม่อมเจ้าจุลเจิมและหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรได้ถวายการดูแลด้วยท่านผู้ชมครับจู่ๆพลตรีอมรรัตน์ปลอมตัวมาร่วมทำงานกับพี่จิ๋วมาประจำอยู่ที่สำนักงานทนายความธรรมนิติบางโพของคุณไพศาลพืชมงคลมาเป็นยามพลตรีอมรรัตน์ทำงานยามเงียบๆไม่พูดไม่จากับใครภายหลังหายตัวไปค่อยรู้ว่าถูกส่งไปปฏิบัติงานในประเทศจีนเป็นผู้ประสานงานกับทางจีนจนสิ้นสงครามสั่งสอนตอนที่จีนสั่งสอนเวียดนามพลตรีอมรรัตน์กลับมาจากประเทศจีนตอนที่สิ้นสงครามสั่งสอนแล้วก็เลยกลับมาประเทศไทยแล้วท่านถึงแก่กรรมด้วยอุบัติเหตุในลักษณะที่มีเบื้องหลังซึ่งพี่จิ๋วได้ส่งคนสนิทของท่านคือพลเอกพัฒน์ไปตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงซึ่งมีรายงานมาว่ามี เบื้องหน้าเบื้องหลังลักษณะเป็นฆาตกรรมอำพรางพลตรีอมรรัตน์ท่านมีลูกชายอยู่คนหนึ่งปัจจุบันเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคือพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์ซึ่งเดิมทีเคยมีชื่อว่าจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์มีชื่อในขั้นสุดท้ายแต่ก็ถูกถอดออกไปน่าเสียดายเพราะว่าบิดาของพลตำรวจตรีนิติธรจินตกานนท์เป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังให้กับประเทศไทยโดยที่เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระจริงๆท่านผู้ชมครับนี่คือบทบาทพี่จิ๋วพี่จิ๋วโชคร้ายในช่วงของเศรษฐกิจที่ล่มสลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พี่จิ๋วไม่มีใครช่วยเลยมีแต่คุณอำนวยวีรวรรณซึ่งท่านมาทางสายตะวันตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านคิดแบบตะวันตกถ้าวันนี้พี่จิ๋วมีที่ปรึกษาดีๆในช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบ บ้านเมืองเราไม่ต้องพังวินาศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพราะว่าพี่จิ๋วไม่ได้เป็นคนที่ทำให้ประเทศไทยล่มสลายแต่ช่วงนั้นทุกคนต้องอาจจะไล่พี่จิ๋วกันเพื่อเชิดชูอนันต์ปันยารชุนพี่จิ๋วเลยกลายเป็นสุนัขตัวหนึ่งซึ่งจริงแล้วคุณอุปการของพี่จิ๋วมีสูงของคุณอนันต์ตั้งไม่รู้กี่ร้อยเท่าเป็นคนที่ไม่พูดเลยนะแต่ในวงการเมืองท่านเป็นคนเจ้าเล่ห์ในวงการนักเลงถ้าบทโหดก็ถือว่าโหดมากๆโหดสุดๆแต่เพื่อความมั่นคงประเทศไทยพี่จิ๋ววางหมากเอาไว้เต็มไปหมดจนกระทั่งประเทศไทยรอดอยู่ได้มาตลอดจนถึงวันนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่ผมกอดกับพี่จิ๋วด้วยความสุขพี่จิ๋วก็กอดผมด้วยความสุขเดินยังไม่ได้อยู่แล้วเรามองตากันคนต่างวัยกันสองคนผมมองกับพี่จิ๋วสิบห้าปี สิบห้า สิบหกปีแต่เราผ่านอะไรมาด้วยกันแล้วผมเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาพี่จิ๋วไม่เคยโกรธผมเลยผมพูดว่าพี่จิ๋วยังไงพี่จิ๋วเอาแต่หัวเราะอย่างเดียวกึกกัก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 ท่านผู้ชมครับขอให้ทำความเข้าใจใหม่กับคนที่ชื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธคนคนนี้เป็นวีรบุรุษของประเทศไทยตัวจริงเสียงจริงไม่เหมือนพลเอกอีกหลายๆคนที่อยู่ในปัจจุบันนี้